สวัสดีครับ คลิปที่แล้วรีวิว skin ไอรอนแมนไปนะครับ แล้วก็มีคนขอให้รีวิว skin Thor ต่อนะฮะ วันนี้ก็เลยจะมา thor กระดอด ล้อเล่นนะครับ วันนี้จะมารีวิว skin Thor นะครับผม ผมชอบติดคำว่า skin ก็ขออภัยด้วยนะครับ จริงๆมันเป็นตัวละครเลยนะครับ มันไม่ใช่ skin นะเกมนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเอาตาม comic นะทุกคนไม่เหมือนในหนังนะครับ ชุดเชิ้ตเสื้อพงเสื้อผ้าอะไร แต่ก็สวยพอๆกันในหนังนะ สวยคนละแบบนะครับ หน้าตาตัวละครก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าในเกมไม่มีหนวดนะครับผมนะ ดวงตาของ thor นะครับรับแสงสีฟ้ามากเกินไปนะครับจากการเล่นมือถือแล้วก็เล่นคอมพิวเตอร์นะครับมีวิธีการป้องกันคือใช้แว่นกรองแสง OPHTUS นะครับมีส่วนลดอยู่ที่รายละเอียดด้านล่างครับผม นี่นะครับผ้าคลุมนะก็เนี่ยนะครับเป็นลายดวงดาวนะครับเป็นแบบสามมิตินะทุกคนอันนี้คือค้อนโยเนียนะครับอาวุธของ thor เอาไว้ตัดต้นไม้อีกเช่นกันนะฮะ <laughs> เวลาลงจากท้องฟ้าก็จะหน้าตาแบบนี้นี่ถือค้อนแล้วก็บินลงมาแบบเท่ๆนะครับสมมุติว่าผมเป็น Stormtrooper แล้วผมจะใช้ อุปกรณ์ของ thor ไม่ได้นะครับแต่ผ้าคลุมใส่ได้อยู่นะที่เหลือใช้ไม่ได้นะร่มก็จะกลายเป็นร่มธรรมดาทันทีแล้วก็ค้อนก็จะกลายเป็นไม้ขุดกากาทันทีนะครับมันต้องเป็นเซต thor อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมไปใช้ร่วมกับ skin อื่นไม่ได้แต่กัปตันถือค้อนได้อะทุกคนอ่า เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาเล่นกัปตันถือค้อนให้ดูนะครับ กัปตันใช้ค้อนได้เว้ยเวลาตกมาจากท้องฟ้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแสงของสะพานไบฟอสนั่นเองนะครับเป็นเอฟเฟกต์สะพานไบฟอส glow skin ปืนนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ลูกโม่ snipe เอส เอฟ เจ ลูกซอง สกาแล้วก็เฮลิคอปเตอร์เมื่อได้ thor มานะครับมันจะยังไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับต้องไปทำภารกิจนะครับพอทำภารกิจเสร็จก็จะสามารถแปลงร่างได้แบบนี้ฮ่า อย่างเฟี้ยวครับโอ้ โคตรเท่นะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าภารกิจทำยังไงครับภารกิจแรกนะครับนี่มาตรงจุดนี้เลยนะฮะที่เป็นหลุมอุกกาบาตนะครับผมเป็นจุดที่ค้อน thor ตกนั่นเองอ่ะโบดล้มลงไปนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นลำแสงสะพานไบฟอสพอกลางร่มก็จะเป็นแบบนี้ วู้ฮู้ ให้ค้อนพาไปนะฮะผมนี่ โคตรสวยอะครับทุกคนดูดิอืมงวง งวง ตรงนี้เป็นจุดที่ค้อนตกใช่ไหมมันก็จะมีค้อนอยู่นะครับเราก็มาทำการดึงค้อนนะครับตรงนี้เราก็จะได้อาวุธ thor มานะครับอาวุธค้อนโยเนียนั่นเองผมดึงไปแล้วนะมันก็เลยไม่มีอยู่นะครับจากนั้นนะครับให้ขึ้นมาที่จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่มีร่องรอยของสะพานไบฟอสนะครับผมก็จะทำให้เราผ่านภารกิจนะครับทุกภารกิจต้องใช้ตัวละคร thor นะครับทุกคนนะอย่าใช้ตัวละครอื่นนะครับไม่งั้นไม่ผ่าน ภารกิจที่สามนะครับอันนี้ง่ายมากๆเลยครับ เอาค้อนตีศัตรูนั่นเองเฮ้อเฮ้อเฮ้อ อุ้ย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 เอาเรื่อง มาดิ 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 มาดิอ๋อโอเคตอนนี้เราอยู่บนภูทับเบิกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกการแปลงร่างเป็น thor กันวิธีก็คือมาตรงนี้นะครับผม แล้วเปิดกล่อง ไม่ใช่นะฮะ <laughs> พอขึ้นมาบนเขานะครับจะเห็นหินสามก้อนนะครับทุกคนแล้วก็กด B นะครับจากนั้นมันจะปลดล็อก God of Thunder มาครับเป็น emote นะครับให้เรากดตรงนี้นะครับปุ๊บมันก็จะ ปุ๊บ แบบนี้อ่าทีนี้เราก็จะสามารถแปลงร่างเป็น thor ร่างนี้ตอนไหนก็ได้แล้วนะครับเจ๋งมากๆเลยผมชอบค้อนมันนะเพราะมันจะมีสายฟ้าเกาะอยู่ตลอดเวลานะครับพอแปลงร่างนะผมชอบมากเวลาทุบก็จะเป็นเอฟเฟกต์ไฟฟ้านิดนึงนะครับดูฮะ ย่า วู้ฮู้ มาแล้ว เฮ้ยคน ตายโอ้โหปืนใหม่นะครับอันนี้เป็นปืนใหม่นะทุกคนชื่อว่าปืน Scope Assault Rifle นะครับมันก็ปืนเก่านั่นแหละทุกคนแต่ว่าลักษณะปืนมันเปลี่ยนไปนะฮะนี่เราก็มาที่ยานชิลเหมือนเดิมแล้วก็เก็บของแบบชิลๆเหมือนเดิมมีคนขับรถมา มาทำอะไรครับพี่ ผมวิ่งเร็วซะ โอ้โห วู้ฮู้บินแล้ว วู้ฮู้ เมื่อกี้ผมใช้ skill Silver Surfer นะครับทุกคนยังไม่ทันอธิบายตายซะแล้ว อันนี้เป็นรังของ Ant-Man นะครับทุกคนนี่มีหลอดยาด้วยนะครับแล้วก็มีรังมดนะแล้วก็เป็นบ้าน Ant-Man นะครับ พี วาย เอ็ม ก็คือพิมพ์นะ <laughs> มีกล่องอาหารหมาด้วยเหรอ แอนโทนน่าจะเป็นเอ่อบ้านมดหรือเปล่านะครับเฮ้ยแล้วก็มีรูข้างในด้วยว่ะทุกคนมีกระดูกด้วย <laughs> มันเหมือนเป็นบ้านเลี้ยงสัตว์นะครับแต่ Ant-Man มันเลี้ยงหมาด้วยเหรอผมว่ามันเลี้ยงมดนะมดตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะแล้วก็มีน้ำตาลเนี่ยนะครับอันนี้ก็รังมดใช่ไหมเดี๋ยวลงไปดูนะแป๊บหนึ่งนะทุกคนอันนี้หลอดยาถ้าสมมติเราทุบหลอดยาเราจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นถ้ามีพลังขยายใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันจะโคตรเฟี้ยวเลยนะทุกคนนะรอติดตามนะครับรอติดตามโอเคเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันฟุ๊บปึ๊บอ๋อบอลเด้งได้ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเป็นแค่ด้านใต้เฉยๆแล้วก็มีไข่มดแดงสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับมันมีระบบตกปลาแข่งกับเพื่อนในเกมด้วยนะทุกคน พอเราตกปลาได้มันจะมีสถิติการตกปลาด้วยนะครับว่าใครตกได้น้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไงนะ อย่างเงี้ยนะครับผมตกได้ปลาแล้วเนี่ย flopper คล้ายๆปลาปักเป้าเลย เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันก็จะโชว์สถิตินะครับว่าปลาน้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไงอันดับหนึ่งเป็น X ไนท์ ว่ะเฮ้ย อู้ปลาทอง สามารถกดดูได้นะครับว่าเราตกปลาอะไรไปแล้วบ้างนะนี่นะฮะผมเจอไม่กี่ชนิดเองนะทุกคน ปลาแต่ละตัวก็จะมีพลังพิเศษแตกต่างกันนะครับนี่ครับทุกคนที่ผมถืออยู่คือปลาระดับ Legendary สีทองนะครับเป็น Thermal Fish นะเดี๋ยวผมจะกินให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ ฮึบ นี่เปลี่ยนอีกมิติหนึ่ง ทำให้มองเห็นศัตรูชัดขึ้นครับผม แต่ไม่ได้ช่วย ล็อกเป้าอะไรนะสำหรับผมนะมันน่าจะล็อกเป้าอะไรหน่อยนะมันจะน่าจะแบบเอ่อทำให้น่าใช้มากกว่านี้นะครับ แบบนี้มันก็ทำให้งงๆหน่อยนะแต่ก็มองเห็นศัตรูชัดขึ้นนั่นเอง มาเจอกับ thor หน่อย โอ้โห Silver Surfer คิดว่าเก่งเหรอวะ อุ้ยด็อกเตอร์ดูมอุ้ยด็อกเตอร์ดูมด็อกเตอร์ดูมโอ้โหมันเผาบ้านเผาเรือนมันเผาบ้าน มันเป็นบ้าอะไรเนี่ยเผาบ้านทำไม สวัสดีด็อกเตอร์ดูม โอ้มันไม่ตายมันไม่ตายดิเอาคอตีเลยตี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 โอเค ไปแล้วไปแล้วจ้า ฮู้ ได้พลังมาแล้วครับ พระเจ้า thor ไปวู้ฮู้ วู้ฮู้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  วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ อย่างมั่วเลยเกือบเลยเกือบเตยเกือบเตยเกือบเตย แลมโบ วู้ฮู้มาแล้ว วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้ อุ้ยเกือบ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  วู้ฮู้ บอลเกกี้อ่า let's go อย่างเจ้าเลยอะครับ
มาดิครับ ดูอยู่
โย
เอาเลย
เบเกอร์
ตายอ่ะ
อย่างแรง
ตาย อุ้ยไฟไหม้ด้วย
อย่างแรง อ้าวย่อย่อ พลังย้อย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 
ถ้าเดินถอยหลัง
โอเบ
อ่ะ
โอ้ยเลยเลยเลย ใช้ยากอยู่นะ
งงเลย
วู้ฮู้วู้ฮู้ว่าไงเจ้าบอท ตีไอ้สกิดไปหนึ่งที วู้ฮู
บ้า
้
ถือครองพลังแห่งพระเจ้า
อุ้ยอุ้ย พลังแห่งพระเจ้าพระเจ้ากล้าตีพระเจ้ากันเหรอ เฮ้ยขอรถหน่อยพระเจ้าตามไม่ทัน
ตามแล้ว
พระเจ้าตามไม่ทันพระเจ้ามาแล้ว
ไม่จะมาไหนเนี่ย
พระเจ้ามาแล้ว ว้าว
โอ้ยพี่รุ้ผมโดน
ปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยปั๊มปั๊มเกาะปั๊มเกาะ มาดีมาดี
ไอ้
เฮ้ยมีคนยิงจรวดมา
มีมีเรือมาเรือมา มันจะขับชนผมแล้วเนี่ย
พี่เออเออรถระเบิดเออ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 
โอ้ย โดนผม
รถชนเหรอนี่ไงรถชนเหรอ
ไอ้โอ้ย
พระเจ้าเว้ย
โดนผมด้วย
จากพระเจ้าไหม
เฮ้ยรอก่อนโอ้พี่ก็เออ
โย บ้าพลังบ้าพลัง กูบ้าพลังเว้ย กูบ้าพลังเว้ย
พี่รู้ระวังโดนหลังยิง
โอ้ หัว
เอาเลยเอาเลยผมยิงให้เอาเลย อุ้ยรุด ตัวใกล้ อุ้ยเกือบตาย
พลังแห่งพระเจ้าเผาไหม้
อุ้ยโลแล้วมีตัวมาชาร์จ
เฮ้ยโลเป็นไร โอ้โหชิบหายแล้ว
โอ้โห มีตัวมาชาร์จ
เหี้ย ชิบหายแล้วแป๊บนึง
เจ้า
พระเจ้ากู พระเจ้ากูหงอยแป๊บนึงพวกไม่มีพระเจ้ากูหงอย พี่ถอยก่อนแป๊บนึงนะ
โอ้มีตัวมาชาร์จแม่งลูกซองชาร์จโบ้งเดียวเลยเฮ้ยมันชุบมันชุบมันชุบ เอ้า เอาดิรู้ถอยก่อน อย่าตาย
ไม่ได้ตายเฮ้ย
อุ้ย
ก่อนจบคลิปนะครับฝากทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าชอบ skin ไหนมากกว่ากันด้วยครับระหว่างไอรอนแมนกับ thor นะครับผมนะก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งอ่านนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย